วันนี้ในระดับชั้นป .5 นะลูกเราจะมาเจอกันในเรื่องนี้นะคะ ในเรื่องของการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองนะคะ ทีนี้ให้ดูในหนังสือเรียนภาษาพาทีนะคะ ในหน้า 152 153 แล้วก็ 154 นะคะ ประกอบกันนะ ดูในหน้าของ 152 ก่อนนะคะ การเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองเนี่ยย้อนกลับไปในเรื่องของการเขียนจดหมาย ในระดับชั้นป .3 ป .4 พอคุ้นๆกับการเขียนจดหมายลาป่วยลากิจไหมคะ ที่ต้องเขียนจดหมายลาป่วยลากิจถึงคุณครูประจำชั้นคุณครูประจำวิชาใช่ไหมคะแต่ในระดับชั้นป .5 ของเรานะจะไม่เขียนจดหมายลาป่วยลากิจแล้วนะคะจะเป็นการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองนะคะทีนี้มาดูรายละเอียดกันก่อนว่ามันมีลักษณะอย่างไรแล้วก็มีรูปแบบการเขียนอย่างไรบ้างนะคะ อันแรกมารู้ก่อนว่าการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองเนี่ยเขาเรียกว่าการเขียนจดหมายแบบส่วนตัวการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ เป็นการเขียนจดหมายแบบส่วนตัวเพื่ออะไรล่ะ เพื่อติดต่อส่งข่าวคราว บอกเล่า เรื่องราวหรือถามสารทุกข์สุขดิบหรือเรื่องอื่นๆที่ต้องการจะเขียนถึงใครบ้างเขียนถึงพ่อแม่นะเขียนถึงญาติผู้ใหญ่แล้วก็เขียนถึงผู้ปกครองนะคะมันจะเป็นการเขียนจดหมายส่วนตัวนะ ทีนี้ มาดูนะคะรูปแบบในการเขียนจดหมายดูดีๆนะลูกรูปแบบในการเขียนจดหมายนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบแบบฟอร์มในการเขียนจดหมายก็คล้ายๆกับการเขียนจดหมายลาป่วยนั่นแหละคือ ถ้าเราจะเขียนนะครูก็จะให้เราพับกระดาษใช่ไหมออกเป็นสองส่วนใช่ไหมคะตรงนี้เอาเรากะระยะเอาหาเส้นกึ่งกลางหน้ากระดาษให้เจอนะคะ พอเราเจอจุดกึ่งกลางปุ๊บเยื้องเข้าไป นิดนึงจะเป็นที่อยู่นะคะที่อยู่ของผู้เขียน เราอยู่บ้านเลขที่อะไร อยู่จังหวัดอะไรนะคะเขียนที่อยู่ของผู้เขียนลงไปบ้านเลขที่เท่าไหร่ตรงนี้เนาะต่อไป เยื้องเข้ามานิดนึงนะคะ แต่ยังไม่ใช่จุดกึ่งกลางนะเยื้องเข้ามานิดนึงเขียนวันที่ที่เราเขียนวันที่ที่เราเขียนไม่ใช่เขียนวันอังคารวันจันทร์นะให้ระบุวันที่ไปเลยเช่น เช่นวันนี้ใช่ไหมคะวันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่25เนาะแล้วก็เขียน25ไปเลย นะคะเดือนอะไรล่ะเดือนมกราคม ก็ใส่ไปมกราคม เขียนไม่ค่อยสวยนะเพราะใช้เมาส์เขียนเนาะ แล้วก็ใส่พศไม่ต้องใส่คำว่าพศค่ะใส่พศไปเลย2565นี่นะคือรูปแบบการเขียนวันที่นะคะ ต่อไปคำขึ้นต้น คำขึ้นต้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะชิดขอบบรรทัด เส้นข้างหน้ากระดาษของเราไปเลยนะ คำขึ้นต้นต้องดูว่าเราจะเขียนถึงใคร ต้องดูว่าเราจะเขียนถึงใครนะคะ สมมุติเขียนถึงพ่อแม่ คำขึ้นต้น ของการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ใช้คำว่ากราบเท้าค่ะ อย่างนี้นะจะเป็น กราบเท้า กราบเท้าใครล่ะสมมติกราบเท้าจะเขียนถึงคุณพ่อใช่ไหมกราบเท้าคุณ พ่อ สมมติพ่อทำงานต่างจังหวัดเนาะ กราบเท้าคุณพ่อที่เคารพ นะคะเราจะใส่ตรงนี้นะ นี่คือคำขึ้นต้นเป็นแบบฟอร์มของ การเขียนจดหมายถึงพ่อถึงแม่นะคะเราจะใช้คำว่ากราบเท้าคุณพ่อที่เคารพกราบเท้าคุณแม่ที่เคารพนะข้อความตรงนี้ย่อหน้าเข้าไปเห็นไหมลูกข้อความตรงนี้ย่อหน้าเข้าไป จะเขียนว่าอะไรก็ได้เป็นเนื้อหาของจดหมายของเราและ อาจจะเล่าว่าช่วงนี้เรียนออนไลน์ในช่วงโควิดนะอะไรอย่างเงี้ยเขียนเรียงไป เขียนว่าเราจะเขียนว่าอะไรถึงจะบอกเล่าเรื่องราวอะไรหรือจะถามอะไรก็เขียนลงไปนะคะพอเขียนจดหมายเสร็จแล้วปุ๊บ คำลงท้าย ตรงนี้นะคะคำลงท้ายตรงนี้ก็ จะลงท้ายถ้าเขียนถึงญาติผู้ใหญ่ ถึงพ่อแม่ถึงพี่น้องผู้ปกครองคำลงท้ายตรงนี้ให้อยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษพอดีนะคะคำลงท้ายตรงนี้ มีแบบเดียวค่ะคือ ด้วยความเคารพด้วยความ เคารพ ด้วยความเคารพแล้วก็มีคำว่าอย่างสูง นะคะด้วยความเคารพอย่างสูงด้วยนะ ตรงนี้นะคะ ด้วยความเคารพอย่างสูงแล้วก็ชื่อผู้เขียนก็ใส่ชื่อเราลงไปไม่ต้องมีเด็กชายหญิงเด็กหญิงเช่นผู้เขียนวันนี้เป็นธนาธรใช่ไหมหนูก็เขียนไปเลยธนาธร แล้วก็ใส่นามสกุลค่ะสมพรวิภาค เนาะ ไม่ต้องมีคำนำหน้านะคะใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลไปเลยอันนี้คือแบบฟอร์ม คร่าวๆในการเขียนจดหมายถึง ญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ทีนี้มาดูทีละส่วนเจาะระบุไปทีละส่วนเลยส่วน อย่าลืมนะว่าเส้นตรงนี้คือกึ่งกลางหน้ากระดาษนะคะ เยื้องเข้าไปนะคะ ให้เขียนที่อยู่ของผู้เขียนมุมบนด้านขวาของหน้ากระดาษ นะคะ ใส่บ้านเลขที่ ในตัวอย่างบ้านเลขที่ 152/2 ถนนเพชรเกษมตำบลหัวหินอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ใส่รหัสไปรษณีย์อันนี้คือที่อยู่ ต่อไปพอเขียนที่อยู่เสร็จแล้วเราก็ต้องมาใส่วันที่แล้วก็เขียนประมาณนี้นะ จุดตรงนี้นะวันที่เขียนยังไงบ้างบอกแล้วว่าให้ระบุ วันที่เลยแล้วก็เดือนแล้วก็พศไปเลยนะคะไม่ต้องใส่คำว่าวันที่นะระบุวันที่ไปเลยนะคะต่อไป เป็นคำขึ้นต้น คำขึ้นต้นนะเขาบอกว่าให้อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะแล้วก็ห่างจากขอบกระดาษประมาณ1นิ้วนะคะประมาณ1นิ้วคำขึ้นต้นเห็นไหมถ้าเป็นถึงพ่อแม่ผู้ใหญ่ญาติพี่น้องจะใช้คำว่ากราบเท้าจุดๆตรงนี้เธอจะเขียนถึงใครล่ะแล้วก็ที่เคารพ กราบเท้าคุณปู่คุณย่าที่เคารพกราบเท้าคุณลุงคุณป้าที่เคารพ กราบเท้าคุณตาคุณยายที่เคารพหรือกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพก็ใช้เหมือนกัน นะคะใช้เหมือนกันเพียงแค่ว่าเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก็จะเขียนถึงใคร นะคะ ต่อไป เมื่อได้ คำขึ้นต้นเสร็จแล้วเวลาเราจะเขียนเนื้อความของจดหมายนะคะให้เรา เขียนย่อหน้าเข้าไปเล็กน้อยนะคะย่อหน้าเข้าไปเล็กน้อยแล้วก็เขียน ขึ้นต้นย่อหน้าใหม่ถ้าจะมีย่อหน้าใหม่ก็ทำไมคะเขียนย่อหน้าเขียนเข้าไปย่อหน้านะคะแล้วก็เว้นวรรคตอนให้ถูกต้องเช่น ตรงนี้เขาเขียนถึงคุณปู่คุณย่าใช่ไหมลูก เขียนถึงคุณปู่คุณย่าเพราะฉะนั้นเขาก็เขียนเนื้อหาของจดหมายไปว่าจะเขียนถึงใครอะไรยังไงนะอย่างเช่นในตัวอย่างเขาบอกว่าคุณปู่คุณย่าสบายดีไหมครับกรุงเทพฝนตกบ้างหรือเปล่ากราบเท้าคุณปู่คุณย่าที่เคารพที่หัวหินตอนกลางวันอากาศร้อนอบอ้าวมากพอตกเย็นฝนจะตกหนักเกือบทุกวันตรงนี้คือเขาเขียนเนื้อหาเล่าเรื่องราวใช่ไหมคะ ไม่ได้เป็นสาระเหมือนกับเขียนจดหมายลาป่วยนะจดหมายลาป่วยคือมันจะทางการนิดนึงแต่ว่าเขียนจดหมายถึงญาติ ผู้ใหญ่ญาติพี่น้องก็คือเหมือนถามไถ่ถามเรื่องราวแล้วก็เล่าเรื่องราวของเราลงไป แล้วก็เขาขึ้นย่อหน้าใหม่เห็นไหมคะเขาก็ย่อหน้าให้มันตรงกันเห็นไหมแล้วก็บอกอีกว่าคุณพ่อจึงต้องเปลี่ยนมาขับรถยนต์เพื่อรับส่งหลานแทนคุณปู่ครับ คุณแม่บอกหลานว่าถ้าปิดเทอมจะพาหลานและน้องพลอยไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าพวกเราดีใจมากอยากให้สอบเสร็จเร็วๆพอจะขึ้นเนื้อหาใหม่ก็ย่อหน้าอีกแล้วหลานจะหาของฝากแสนอร่อยมาฝากทุกคนนะครับอ่ะตรงนี้คือเนื้อหาของจดหมายใช่ไหมคะเมื่อเขียนเนื้อหาของจดหมายเสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นคำลงท้ายคำลงท้ายก็ให้ตรงกับ วันเดือนปีนะคะอ่ะคำลงท้ายลงท้ายด้วยคำนี้เสมอ ด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะด้วยความเคารพอย่างสูง เมื่อเขียนคำลงท้ายเสร็จแล้วอันสุดท้ายก็คือ ตรงนี้นะคะ ก็คือชื่อผู้เขียนก็คือชื่อเรานี่แหละไม่ต้องมีเด็กชายเด็กหญิงนะคะใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลลงไปเลย อันนี้คือแบบฟอร์มทั้งหมดตัวอย่างทั้งหมดในการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ผู้ปกครองแล้วก็ญาติพี่น้องนะคะตรงนี้นะ เห็นไหมลูก ตรงนี้ก็คือจดหมายที่เราจะต้องเขียนนะคะให้ดูมีอะไรบ้างมีที่อยู่นะ มีที่อยู่แล้วก็มีอะไรอีก เมื่อเขียนที่อยู่เสร็จแล้วก็มีวัน เดือนปีวันเดือนปีก็ไม่ต้องใส่อะไรคะไม่ต้องใส่นี่ ไม่ต้องใส่วันที่ใส่วันที่ไปเลยใส่เดือนแล้วก็ใส่พศลงไป ต่อไปจะเป็นคำขึ้นต้นคำขึ้นต้นก็คือจะมีคำว่ากราบเท้าแล้วก็เขียนถึงใครเธอก็ใส่ระบุตรงนั้นไปแล้วก็ที่เคารพ กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพกราบเท้าใครก็ไม่รู้แหละแต่ต้องมีกราบเท้าจุดๆแล้วที่เคารพนะคะ ต่อไปเนื้อหาตรงนี้เธอจะเขียนเล่าเรื่องราวอะไรให้ คนนั้นที่เธอจะเขียนเธอก็เล่าเรื่องราวไปเลยว่าเขียนถึงใครล่ะ จะเล่าเรื่องราวอะไรให้เขาฟังนะคะ ก็ดูตามนั้นเลย เนาะ ต่อไปคำลงท้ายคำลงท้ายดูว่า คำลงท้ายดูว่า เขียนให้ตรงกับวันที่เขียนให้ตรงกับวันที่นะลูก อ่ะด้วยความเคารพอย่างสูงอันนี้เป็นเกณฑ์ตายตัวเลยนะคะ เกณฑ์ตายตัวเลยนะว่าต้องเป็นด้วยความเคารพอย่างสูงแล้วก็ สุดท้ายก็คือชื่อนามสกุลของเราก็คือชื่อเรานี่แหละเนาะ อ่ะต่อไปมาดูการใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายของจดหมาย นะคะ อ่ะทีนี้มาดูถ้าเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาที่เป็นญาติผู้ใหญ่ทั้งหมดบอกไปแล้วว่าให้ใช้คำว่ากราบเท้าคุณ คุณอะไรล่ะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาแล้วก็ต่อท้ายที่เคารพ คำลงท้ายจะเป็นคำเดียวนี้เสมอเลยนั่นก็คือด้วยความเคารพอย่างสูง ใส่คำนี้ลงไปนะคะ อ่ะทีนี้มาดูคำสรรพนามที่เราจะเขียนถ้าเป็นคุณปู่ คุณย่าคุณตาคุณยายอ่ะถ้าเป็นเราผู้ชายอาจจะใช้กระผมผมหนูหลานดิฉัน ก็ได้ส่วนใหญ่ เขาจะใช้คำว่าหนูนะคะหนูล่ะหรือถ้าแทนผู้ชายกับผมผู้หญิงกับกระผมไปผู้หญิงก็ฉันอย่างนี้เนาะ แล้วก็คำที่จะใช้แทน บุคคลที่เราจะเขียนก็เป็นคุณปู่มักจะมีคำว่าคุณเสมอนะลูกคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือจะใช้คำว่าท่านไปเลยก็ได้นะคะ ต่อไปถ้าเขียนถึงพ่อแม่ก็คล้ายๆกันค่ะผมกับผมลูกหนู สรรพนามแทนผู้เขียนที่เราจะเขียนถึงก็เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันคล้ายๆกันเลยลุงเขียนถึงลุงป้านะอา แทนผู้เขียนก็เป็นผมหนูเป็นหลานหรือแทนผู้เขียนที่เขียนถึงก็เป็นใส่คำว่าคุณลงไปหรือไม่ใส่คำว่าคุณจะใส่คำว่าท่านก็ได้ นะคะ ทีนี้เนื้อหาสุดท้ายการจ่าหน้าซอง การจ่าหน้าซองนะพวกเราเปิดหน้า153นะคะภาษาพาทีนะ153ในเรื่องของการเขียนจ่าหน้าซอง เขียนจดหมายเสร็จแล้วมันต้องมีการเขียนซองจดหมายใช่ไหมคะก็คือการจ่าหน้าซองนั่นแหละต้องเขียนให้ชัดเจนถูกต้องครบถ้วนรหัสไปรษณีย์ต้องเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกมันจะอ่านง่าย บางคนเขียนเลขไทยไม่สวยไง นะคะ เพราะฮินดูอาราบิกเป็นเลขสากลนะอ่ะชื่อผู้ฝากหรือชื่อผู้เขียนนี่ ชื่อและที่อยู่ผู้ฝากก็คือชื่อเรานี่แหละเป็นคนเขียนใช่ไหมคะ เราเขียนถึง เราชื่ออะไรล่ะ ใส่ชื่อนามสกุลเราไป อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ ถนนอะไรตำบลอำเภอ จังหวัดแล้วก็ใส่ตรงนี้เน้นย้ำตรงรหัสไปรษณีย์ใส่ให้ถูกต้องนะคะ ถ้าใส่ไม่ถูกต้องจดหมายก็จะไม่ถึงผู้รับนะ ทีนี้ชื่อและที่อยู่ผู้รับ ชื่อและที่อยู่ผู้รับก็ใส่ชื่อนามสกุลของผู้ที่เราจะเขียนถึง นะคะ ก็เหมือนกันเลยก็ใส่บ้านเลขที่ใส่ที่อยู่ให้มันถูกต้องแล้วก็ใส่รหัสไปรษณีย์นะคะ ให้ถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องก็จะจดหมายของเราก็จะไม่ถึง แล้วก็ตรงนี้ เวลาจะเขียนจดหมายส่งจากหน้าตอนก็มีการติดดวงตราไปรษณียากร หรือเราเรียกง่ายๆว่าสแตมป์ นะคะ ใส่สแตมป์ติดสแตมป์ลงไป แค่นี้ก็จดหมายก็จะถึง บุคคลที่เราเขียนถึงแล้วนะคะ อ่ะทีนี้คุณค่าของการเขียนจดหมาย ยุคสมัยนี้ก็ไม่ค่อยมีใครเขียนจดหมายใช่ไหมลูก สมัยนี้ก็จะเป็นการส่งแชทส่งไลน์กันโทรคุยโทรศัพท์กันแต่เมื่อก่อน ไม่มีเครื่องมือสื่อสารเหล่านี้ เพราะฉะนั้น ต้องเขียนจดหมาย เพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกเขียนลายมือให้สวยๆเนาะอ่ะ คุณค่าคืออะไรบ้างได้เขียนบอกเล่าเรื่องราวนะคะ ซึ่งอาจจะไม่สามารถบอกด้วยการพูดได้ ก็เขียนพูดเอา เขียนเอา เขียน ฝึกการเขียนเป็นในตัว แล้วก็ฝึกใช้ภาษาให้เหมาะสมกับบุคคลนะคะ เขียนถึงใครล่ะ แล้วก็ฝึกเขียนตามรูปแบบของการเขียนจดหมายนะคะ 3ฝึกอะไรล่ะ ฝึกเขียนเรียบเรียงลำดับเรื่องหรือเหตุการณ์ที่เราจะเขียนนะคะ ฝึกเราจะเล่าอะไรฝึกเหมือนเขียนการเล่า เราจะฝึกเล่า เราจะเล่าเหตุการณ์อะไรให้ฟังเนาะ ให้เขารู้โดยใช้การเขียนนั่นเอง สื่อสารได้ทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะ สมมติ ผู้ปกครองบางท่าน ไปทำงานต่างประเทศก็เขียนจดหมายถึงกันนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะว่าติดส่งจดหมายก็เสียไม่กี่บาท แต่ถ้าคุยโทรศัพท์กันต้องสมัครค่าอินเทอร์เน็ต คุยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่าใช้จ่ายเยอะกว่า เยอะกว่าการโทรศัพท์เนาะ ฝึกทักษะการเขียนให้มีประสิทธิภาพและอันสุดท้ายเป็นการอนุรักษ์ภาษาไทย ถึงจะมีอิเล็กทรอนิกส์ในการสื่อสารกันง่ายขึ้น แต่ก็ ต้องมีการอนุรักษ์โดยการเขียนภาษาไทย ก็คือการเขียนจดหมายตามรูปแบบ เพราะฉะนั้นการเขียนจดหมายเจอในทุกระดับชั้นนะคะ ตั้งแต่ป.3 ยันป.6 เลยเธอก็ยังจะเจอการเขียนจดหมายอยู่เนาะทีนี้ วันนี้นะคะอ่ะวันนี้ให้การบ้านเปิดหน้า 77 77นะคะ แบบฝึกหัดนะ เขาให้เขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองของนักเรียนนะคะ โดยใจความจดหมายให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบของนักเรียนอ่ะที่เขาให้โจทย์มาแล้ว ให้เขียนเล่าเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบของนักเรียนอ่ะนี่หน้านี้นะลูก เห็นไหมคะ เขามีที่อยู่ มีวันที่ใช่ไหมตามแบบฟอร์มที่ครูอธิบายไปแล้ว แล้วก็คำขึ้นต้นจะเขียนเล่าถึงใครก็แล้วแต่พวกเราเลย กราบเท้า คุณจุดๆถึงใครล่ะก็ที่เคารพ แล้วก็ข้อความที่เขียน เขามีมาให้ประมาณ4 5 6บรรทัด เขียนเล่า ไปเธอมีการเตรียมตัวสอบยังไง เราลำดับเหตุการณ์ไปนะคะ แล้วก็คำลงท้ายแล้วก็ชื่อผู้เขียน อีกหน้าหนึ่งหน้า 78 อันนี้ง่ายๆ 78 หน้านี้นะคะ ก็คือการจ่าหน้าซอง ถ้าหนูไม่รู้ที่อยู่หนูสมมุติที่อยู่ได้เลยนะลูกรหัสไปรษณีย์ไม่รู้หนูก็สมมุติได้เลย แต่ว่าถ้าใครรู้ที่อยู่จริงๆ รหัสไปรษณีย์จริงๆ หนูก็เขียนตามนั้นมาได้เลย วันนี้ให้การบ้านหน้า 77 และ 78 นะคะ มีใครสงสัยไหม อ่ะถ้าไม่มีใครสงสัยนะคะ เมื่อทำการบ้านเสร็จแล้วนะ ก็ อัพรูปลงในอัลบั้มกลุ่มของเราเลยนะ ไม่ต้องสร้างอัลบั้มเยอะจนเกินไปลูกเพิ่มรูปในอัลบั้มกลุ่มได้เลยนะคะ เนาะมีใครจะถามไหมเกี่ยวกับการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ มีไหมคะ อ่ะถ้าไม่มีนะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ